ทำบุญนะครับแล้วลืมกรวดน้ำนะครับแล้วก็ลืมอธิษฐานนะครับลืมแผ่เมตตานะฮะ และพอมานึกได้นะครับ และอยากทราบว่ามันมีระยะเวลาของการอธิษฐานหรือของการกรวดน้ำเนี่ย ด้วยระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ จะเป็น กี่ชั่วโมงหรือกี่วันนะครับ มันมีคำตอบนะฮะหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับท่านบอกว่าบุญเนี่ยไม่ได้ย่อยสลายนะครับคุณทำไปแล้วไม่ได้กรวดน้ำหรือไม่ได้อธิษฐาน ปีถัดไป คุณนึกได้ ก็กลับมาอธิษฐานได้นะครับ บุญที่ลูกเคยกระทำตั้งแต่ปีที่ผ่านมาด้วย บุญที่เคยช่วยเหลือคนหรือว่าทำบุญกับโรงพยาบาลทำบุญกับเด็กทำบุญกับสัตว์ทำบุญกับวัดอะไรก็ตามนะครับเรากรวดน้ำแล้วก็อธิษฐานได้เสมอนะฮะไม่มีระยะเวลากำหนดแล้วก็ไม่มี เรียกว่าบุญไม่ได้สลายนะครับมันไม่มีแบบแผนนะครับว่าจะต้องกี่วันกี่เดือนกี่ปีนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเรานึกถึงในบุญที่เราทำแล้วอิ่มเอิบและมีความปิตินะฮะบางทีเราเคยกรวดน้ำหรือเคยอธิษฐานแล้วปรากฏว่า เรายังมีความสุขนะครับในสิ่งที่เราทำอยู่นะฮะ เราก็ยังสามารถอธิษฐานแล้วก็ยังสามารถที่จะกรวดน้ำและแผ่เมตตานะฮะ ให้กับสรรพสัตว์น้อยใหญ่หรือให้กับคนที่เรารักคนที่เราผูกพันหรือให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับก็ยังได้นะฮะ ไม่ใช่ว่าทำได้ครั้งเดียว แล้วก็ สลายหายไปเลยไม่ครับ ถ้าเรายังรู้สึกดีเรายังรู้สึกมีความปิตินะครับในบุญที่เราทำใน กุศลที่เราสร้างนะครับ เราแผ่เมตตาได้เสมอ แล้วก็อธิษฐานได้เสมอแต่ว่ามันไม่ได้ อธิษฐานด้วยความโลภนะครับบุญที่เราสร้างขอให้ถูกหวยนะครับทำไปครั้งหนึ่งครั้งหน้าขอให้ถูกหวยมันมีความโลภเจือปนมันมีความรู้สึกอยากได้อยากมีอยากเป็นเจือปนอันนี้มันก็อีกกรณีหนึ่งนะครับแต่จะให้ดี ก็ ถ้าครั้งเดียวก็ได้แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าเออ มันยังมีความปิติอยู่นะครับอยากแผ่เมตตาให้กับ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับบรรพบุรุษเรานะครับหรือใครก็ตามนะครับทำได้นะครับแล้วก็ให้รู้ว่าไม่มีกำหนดนะครับอีกสิบปีคุณนึกได้ว่าคุณเคยสร้างวัดนะครับ ก็อธิษฐานแผ่เมตตาได้นะครับ นี่คือเรื่องราวของการ ทำบุญอธิษฐานกรวดน้ำนะครับ